โอเค คราวนี้เดี๋ยวสอนลองสอนภาษาอังกฤษบ้างดีกว่า ภาษาอังกฤษพอได้ป่ะ
ได้
Mango
อังกฤษ
เดี๋ยว mango
อังกฤษไงภาษาอังกฤษเก่งอังกฤษ
Mango
Mango
ไอ้สีเหลืองสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
เออพ่อผ่านมาทางนี้นิดนึงสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง Yellow
มะม่วง
Mango
ไฟแช็ก
ไฟแช็ก <laughs> Fighter
<laughs> ซิปโป้ซิปโป้วะ
ซิปโป้กับไฟแช็กไง
เออใช่ป่ะ ขนมกรุบกรอบโอริโอโอริโอขนมกรุบกรอบ
Junk food
ขนมโอริโอ
โอริโอ junk food
โอริโอเขาพูดโอริโอ
โอริโอ
ขนมกรุบกรอบ
โอริโอ
<laughs> คุกกี้
Junk food
โอริโอ
โอริโอ
เออ <laughs> โอเคไร้สาระใช่ไหมโอเคพ่อนี่ครับ ผมจะบอกวันนี้มันจะมาสอนเรื่องของ grammar basic grammar พ่อไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยถูกปะภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เลยปะ
ได้
ได้เหรอไหนพ่อลองพูดซิพ่อหล่อมาก
อังกฤษ
พ่อหันมาทางนู้นนะ
อ๋อ
พ่อหล่อมาก
Handsome very handsome
พูดว่าอะไร
Very handsome ไง
ผมหล่อมาก
You handsome
ผม
You
ผม <laughs> จะพูด
I am
เออ I'm handsome
I am handsome
โอเค อันนี้ว่าผมขอถามพ่อหน่อยเนาะ they we he it โอเค they อะไร
เขา
is am are
เขาคือ
is am are โอเคพ่อเลือกหนึ่ง they อะไร they are they is they am
They are
They are โอเก่งมากว่ะ we อ่ะ
We ก็we is
We is เหรอ
We ก็ is ไงเขาเราเขา
We is เหรอ
เราคือ we คือเรา อันนี้ is คือเขา
รู้ไหม is am are ต่างกันยังไง
is am are เป็นอยู่คือ
<laughs>
<laughs>
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่แล้ว <laughs> ใช่แล้วมันต่างกันยังไงมันใช้ต่างกันยังไง
Verb กริยา
ฮะ หา
กิริยากิริยา
ฮะ
กิริยา
ไม่แล้วมันต่างกันยังไง is แตกต่างกับ are ยังไง
เขาไง is
อ๋อ is am are นี่คือ is คือเป็น are คืออยู่ are คือ am คืออยู่ are คือคือ
อ่า
ไม่ทุกอย่างแปลว่าเป็นอยู่คือหมดละ
อืมอ๋อทุกอย่าง
ใช่แปลความหมายความจริงมันเหมือนกันมันแค่ต้องต่อกับ คำนามข้างหน้าที่แตกต่างกัน they are we อะไร
ประธานกิริยา
we อะไร
V ก็ R ดิ
we are เอ้ย ทำไมเมื่อกี้บอก
V R
we is he อะ
อ๋อ he ก็ is
he is she
เออ she is ก็ he is she is it
it
it it is ก็ได้
it is เออ I อะไร
เออ I เนี่ย
I อะไร
I am เหรอ
เออ I am นี่ไง you
You are
เออ ภาษาอังกฤษได้นี่หว่า
ได้
โอเค สรุปง่ายๆเลยแล้วกันเนาะ ถ้ามันเป็นหลายคน นี่คือ they we นี่คือหลายคนถูกป่ะ we คือเราหลายคน เรา they คือเขาหลายคน ต้องใช้ are ถ้ามันมีหลายคนใช้ are เนาะ ถ้ามันเป็นคนเดียว it it คืออะไร
It is มัน
it เออ มันคนเดียว หมาตัวหนึ่ง he ตัวหนึ่ง
มัน
she ตัวหนึ่ง คนหนึ่งเออ พูดผิดนะ คือ is ไอ้เหี้ย is นะ มันถ้ามันเป็นคนเดียวใช้ is ถ้ามันมีหลายคนใช้ are เอ้ย เออ ถูกต้อง แต่ I เป็นพิเศษ I เป็น am พิเศษกว่านั้นคือ you you ต้องเป็น are โอเคเนาะ
โอเค
โอเค สุดยอด
สุดยอด
คราวนี้สุดท้ายขอถามพ่อนิดนึงแล้วกันเนาะคำถาม เราเรียนไปเสร็จแล้วคำถาม Are you hungry?
No, I handsome,
<laughs>
handsome.
Are you know hungry เหรอ
No, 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 no.
You are
You hungry.
You are hungry. Okay, you are
Handsome.
handsome เหรอ
Superman.
<laughs>
<laughs>
โอเค
โอเค
สุดท้ายขอถามพ่อ you อะไร
You
you อะไร you is am are
you
you อะไร
you ก็ไอ้นี่ไง
you is am are
เอ่อ am
ฮะ อะไรนะ
am I am.
I am แล้ว you
You you ก็ต้อง am
ทำไม
คนเดียว คนเดียว am.
ไม่ คนเดียว คนเดียวอ่ะ is คนเดียว is
อ่า
หลายคน are ถูกไหมแต่
R R
am เป็นพิเศษ am คือแค่ I am อย่างเดียวเพราะฉะนั้น
R อ๋อ
you เป็นอะไร
you ก็ are
you are เพราะอะไร
มันคนเดียว
คนเดียวอ่ะ is แต่ you เป็นพิเศษ you อ่ะ are they อะไร
They are
they are we
หลาย we are หลายคน
he is he อะไร
He คนเดียว is
เออ she
she ก็ is
he
is หมด คนเดียวก็คือ I am
อ่า
โอเค
โอเค สุดยอด
โอเคสุดยอด
อ่ะ สุดยอดพ่อเก่งมาก
โอเค
ไปเว้ยลุยเว้ย
อ่ะ
I am handsome I am handsome.
I handsome I am handsome.
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งรีวิวช่อง Mr.Phoops ด้วยจ้าแล้วก็ใครคิดว่าคลิปดีหรือส่งหรือว่าแชร์ไปด้วยนะ โอเคเนาะใครอยากเรียนเลขม.ปลายกู
โอเค
290 ต่อบทเท่านั้นนะ ตอนนี้มีเลขกับฟิสิกส์นะ ใครอยากเรียน IELTS กับกู 990 ต่อ skill เท่านั้นทักมาได้เลยจ้ะ
โอเคเลย
ขอบคุณครับพ่อ
ครับ โอเค มีอะไรอีกไหมนี่น้ำผมอยู่นี่อ่ะ
ครับผม
เย็น